สายลมหนาวพลิ้วพรายแทรกสายฝน แสงจันทราดูหม่นแล้วจางหาย สุริยาจับขอบฟ้าเป็นประกาย วันเวลาหมุนเวียนไปให้คำหนึ่ง บรรยากาศปีนี้มีความเหงา แสนว่างเปล่าเดียวดายให้คิดถึง วันเกษียณเวียนมาให้ตราตรึง แสนซาบซึ้งเคยร่วมงานกันหลายปี ท่านรองวิทย์ใบหน้ายิ้มอิ่มความสุข ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนใจให้สุขี คุณนายติ้ง ยิ่งลูกน้อยน่ารักดี ออกพื้นที่พบเพื่อนครูดูเพลิดเพลิน ชื่อสมพรเก่งตำราหน้าคมเข้ม ความรู้เต็มยามปรึกษาหน้าสรรเสริญ เก่งนิเทศเก่งคณิตเก่งประเมิน หาใดเกินเหมือนเสาหลักสำนักงาน ท่านอารมณ์สมชื่อถือระเบียบ อาจจะเฮียบแต่จริงใจไม่ขำขัน ต้องถูกเป๊ะตรงแท้แก้เร็วพลัน แสนลือลั่นความใจใหญ่ให้ติดตาม ท่านสมบัติดูเรียบร้อยอ่อนช้อยยิ่ง ท่านรู้จริงตอบได้ทุกคำถาม เป็นสาวงามขึ้นชื่อระบือนาม ดูเปี่ยมล้ำหน้าตาดีมีเมตตา ท่านบรรพตสูงใหญ่ร่างกายแกร่ง ดูแข็งแรงยิ้มสดใสทั่วใบหน้า มาดเข่งขรึมมีหลักการยามพูดจา หากได้มาฟังร้องเพลงเก่งกว่าใคร ผ่องชวีหรือพี่ปิ๋วของน้องๆ คอยเฝ้ามองว่าเช็คออกบอกตอนไหน แม้มีงานก็ต้องวางต้องรีบไป พี่ห่วงใยกลัวขาดเงินเดี๋ยวเสียงาน
รู้สึกดีใจที่จะได้เกษียณ ขอบคุณพ่อกับแม่ และขอบคุณผู้บังคับบัญชา ทุกระดับชั้น ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อนร่วมงานทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
ผมมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานวงในวงการการศึกษานี้ จากวันที่รับราชการวันแรกถึงวันนี้ก็ สามสิบ ปี รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ทำงาน รับใช้สังคม ด้วยไอ้ ด้วยความรู้ขั้นสูง ขอฝากเมื่อถึงวันนี้แล้วขอฝากน้องๆนะ เพราะว่างานที่พวกเราทำนี่จะเป็นงานที่ มีคุณประโยชน์ ขอเปรียบเหมือนสถาปนิกของสังคม สังคมเราจะดีหรือว่าจะไปในทางไหนอยู่ อยู่กับความตั้งใจในการสร้างของพวกเรา อยากฝากน้องๆว่างานที่เราทำเนี่ยนอกจากเป็นคุณประโยชน์กับตัวเองแล้ว ยังเป็นการสร้างกุศลที่สูง ชนิดหนึ่งของการทำทานคือเป็นการให้วิทยาทานขอฝากน้องๆไว้ด้วย
ก็ดีใจมากนะคะ ที่เอ่อ วันนี้จะมาถึงนะคะ คือวันที่เอ่อจะได้เกษียณอายุราชการค่ะ หลังจากนี้ก็จะ เอ่อทำอะไรที่ตามใจตัวเองนะคะ ไม่ต้องมีเอ่อระยะเวลาที่ เอ่อมาควบคุมนะคะ ก็จะอยู่บ้านดูแลสุขภาพ แล้วก็ เลี้ยงหลานนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
คติประจำ
ณ วันนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะเกษียณอายุราชการ ดีใจที่ได้อยู่จนถึงเกษียณอายุราชการเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ ท่านรอง เพื่อนๆ และน้องๆทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาได้ดีนะคะ โดยเฉพาะน้องๆจากกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ และต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ทำงานด้วยความสุข ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในวาระที่จะเกษียณในปีนี้ ก็อยากจะฝาก กับน้องๆศึกษานิเทศ ในเรื่องของการทำงาน ก็ต้องมุ่งมั่นในการทำงานรับผิดชอบ สร้างความแข็งแกร่ง สร้างศักยภาพของพวกเรา เพื่อที่จะเป็น ช่วยในการพัฒนา คุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่ต่อไป ก็ขอฝากไว้เท่านี้
เรียนน้องๆที่ ยังทำงานอยู่ การ มีข้อคิดที่จะ ฝากน้องๆคือ การทำงานให้ยึด ระเบียบอย่างเคร่งครัด และ ดูแลช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงาน เปรียบเสมือนญาติพี่น้องครับ
ผลงานที่ฝากไว้ได้จารึก รอยผนึกจดจำไว้ให้สืบสาน ฝากฝีมือฝากชื่อเป็นตำนาน ทุกชื่อจานจำไว้ไม่ลืมเลือน แสนเสียดายมาวันนี้ที่ต้องจาก แต่ความรักคงยิ่งใหญ่หาใดเหมือน รักน้องพี่มีให้ไม่ลืมเลือน หลายปีเดือนยังผูกพันนิรันดร์กาล ขอวอนถวยเทพไทยในแหล่งล่า ขอพรพานำสุขทุกที่สาร ขอเพศภัยอย่าได้มาแผ่วพาน อายุยืนยาวนานผ่านร้อยปี สาธุ